เนาะก็เป็นคนบ้านๆนะจ๊ะการศึกษาก็ไม่ได้สูงเปิดบ้านนะคะ ทุกคนเพื่อนใหม่ของเราก็ตามมาเนาะเราก็ไปตามคอมเมนต์ของเรานะคะ ทุกคนไปตามคอมเมนต์ตามหาเพื่อนนะคะ ทุกคนเนาะ ยายเลยก็ขออภัยระบบด้วยนะคะ หากคำพูดคำจาของยายรวยเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอเราก็รู้สึกจะไม่ได้รู้จักกันนะคะ ทุกคนเนาะเรามาเปิดบ้านไลฟ์สดอะจ้ะการทักทายก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ทุกคนเนาะ บางทีเรามาเนาะประมวลที่ว่า เรามีรายได้อะจ้ะเนาะเมื่อก่อนเราก็ รายได้เราเนาะกว่าจะเห็นแต่ละครั้งแต่ละทีอะจ้ะก็เห็นไปทำงานที่ร้านนะคะ ทุกคนไปที่ร้านพับผ้าเนาะ วันนี้หลานก็ไปโรงเรียนทั้งสองคนแล้วนะคะ ทุกคนเนาะเสาร์อาทิตย์อะจ้ะพยายามเรียนรู้ไปนะคะ ระบบเขาก็บอกเราอยู่เนาะอย่าเอาคลิปข้างนอกเอาให้สร้างตัวตนของเราเป็นต้นฉบับของเราแบบนี้จ้ะ กำลังใจ คราวนี้ก็พอแล้วเนาะพอลูกสาวสองคนนะคะ ทุกคนต้องไปอยู่กับทั้งสองคนเนาะตรงนี้ที่ตำบลบางแก้วก็มาเลี้ยงหลานนะคะ ทุกคนเนาะ บางทีก็เปิดพัดลมบ้าง ตอนหัวค่ำอาจจะแป๊บเดียวนะคะ ทุกคนไม่ได้เปิดนานเนาะเปิดนานมันก็มาทักทายกันเนาะวันนี้เนาะมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ ทักทายสร้างปฏิสัมพันธ์ไปด้วยกันเนาะยายรวยก็เปิดบ้านอยู่ที่หนึ่งเนาะ <laughs> สวัสดีนะคะ น้องสมจิตเนาะโอ้ยยินดีมากนะคะ ที่เข้ามา เปิดบ้านให้ยายรวยวันนี้เนาะดีใจมากๆอ่ะจ้ะ จ้ะเป็นต้นฉบับของเรานะคะ ทุกคนเนาะการที่ท่านผู้รู้บอกว่า อย่าไปเอาคลิปข้างนอกมาทำเนาะบางทีมันเปลี่ยนง่ายนะคะ สุขภาพใน ฤดูหนาวเนาะเด็กๆก็เปลี่ยนนะคะ ผู้ใหญ่ก็เปลี่ยนเหมือนกันเนาะเพราะว่าคนไหนไม่นะคะ ทุกคนเนาะถ้าไม่รีบดูแล เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปนะคะ ทุกคนเนาะ เปลี่ยนไปแล้วเราจะลำบากนะคะ ทุกคนเนาะการที่ว่า เกิดเราเปลี่ยนไปสนุกสนาน จับมือกันไปเอาเงินกลางอากาศนะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่าระบบต้องการให้เราเป็นแบบนั้นนะคะ ทุกคนเนาะจับไม้จับมือกันไป <coughs> เริ่มดีขึ้นมาแล้วเนาะ ยายรวยก็ดีใจมากๆอ่ะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ น้องสาวเนาะน้องสาวอยู่ที่รวยยังไม่ปังนะคะเนาะ แต่เมื่อวานก็ดีใจมากๆนะคะ น้องสมจิตระบบประมวลเนาะขึ้นประมวลให้แล้วจ้ะนี่นะคะ ทุกคนเนาะก็ต้องพัฒนาตัวเองไปศึกษาเรียนรู้ไปนะคะ ทุกคนเนาะ โอ้คนอยู่บ้านนอกเนาะ อยู่ในเมืองก็อบอุ่นไปคนละแบบอะจ้ะก็มีอยู่มีความอบอุ่นอยู่แต่มันคนละแบบเนาะ <laughs> ในเมืองกับชนบทอะจ้ะเนาะ <laughs> ก็ไม่เหมือนท่านที่จบการศึกษามาสูงนะคะ เพราะว่ายายรวยเนาะก็เป็นคนบ้านๆนะจ๊ะการศึกษาก็ไม่ได้สูง ยังไงน้องไม่ได้ขึ้นเลยเหรอช่วงนี้เนาะไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเลยเหรอคะถ้าเป็นไปได้ก็ขึ้นบ้างก็ดีเนาะจ้ะพยายามเรียนรู้ไปนะคะ ระบบเขาก็บอกเราอยู่เนาะอย่าเอาคลิปข้างนอกเอาให้สร้างตัวตนของเราเป็นต้นฉบับของเราแบบนี้จ้ะมากเนาะอันไหนที่เราทำไม่ได้เราก็ไม่ทำนะคะ ทุกคนเนาะเราก็พยายามสร้างตัวตนของเราขึ้นมาให้ได้จันทร์นะคะ ทุกคนเนาะวันจันทร์ที่2 ธันวาคมแล้วนะคะ ทุกคนอีกไม่นานก็จะสิ้นปีแล้วเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเนี่ยจ้ะมันความลำบากนะคะ ทุกคนมันจะตามมาเนาะแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพเราไว้ก่อนนะคะ ทุกคนเนาะสุขภาพกันไปนะคะ น้องสมจิตเนาะสำหรับยายรวยก็คิดว่าวันนี้คออาจจะแห้งๆนะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปจัดการแล้วเนาะภาพกันไปนะคะ น้องสมจิตเนาะสำหรับยายรวยก็คิดว่าวันนี้คออาจจะแห้งๆนะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปจัดการแล้วเนาะก็คิดว่าจะเป็นคัดๆจมูกนิดหน่อยนะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่าตอนกลางคืนน่ะจะอากาศมันหนาวนะคะ ทุกที่ตำบลบางเมียงก็ช่วยลูกสาวคนเล็ก ตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ทุกคนเนาะตรงนั้นอาจจะยายเลยก็จะพับผ้าอยู่ตรงนั้นนะคะ ทุกคนเพื่อนเข้ามาช้าจริงๆอ่ะวันนี้ยายเลยก็จะพูดไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเนาะยายเลยก็เอา <coughs> อะไรอ่ะตัวตนของยายเลยเนี่ยเนาะมาพูดเนาะวันนี้ก็จะได้มาไลฟ์สดได้เนาะเพราะว่าเรามาไลฟ์สดอ่ะมันต้องใช้เสียงเนาะพูดคุยกับเพื่อนๆแบบนี้จ้ะต้องพูดอยู่ตลอดเวลาจ้ะมันลำบากเนาะไม่เหมือนที่เราอยู่ที่ชนบทนะคะ ทุกคนเนาะบ้านนอกของเราอ่ะจ้ะก็มีความอบอุ่นนี่นะคะ ทุกคนมาชื่นชมเราก็ดีใจเนาะวันนี้ก็ได้ความชื่นชมจากเจ้านายอยู่นะคะเนาะได้ความชื่นชมจากระบบว่าคุณภาพของเราก็ภาพกันไปนะคะ น้องสมจิตเนาะสำหรับยายรวยก็คิดว่าวันนี้คออาจจะแห้งๆนะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปจัดการแล้วเนาะเมื่อก่อนน่ะยายรวยก็ไม่ขึ้นมานานมากนะคะ น้องสมจิตเนาะก็พอมารู้ทีหลังอะระบบให้เราขึ้นนะคะ ทุกคนเนาะถ้าไม่รีบดูแล เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปนะคะ ทุกคนเนาะเปลี่ยนไปแล้วเราจะลำบากนะคะ ทุกคนเนาะการที่ว่าเกิดเราเปลี่ยนไปภาพกันไปนะคะ น้องสมจิตเนาะสำหรับยายรวยก็คิดว่าวันนี้คออาจจะแห้งๆนะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปจัดการแล้วเนาะไปด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างเนาะยายรวยอาจจะไม่ได้รู้นะคะ เพราะว่าการศึกษามีน้อยอาจารย์เนาะมันจะไปติดตรงนั้นอาจารย์ยายเลยก็เสียนะคะ เสียผู้แนะนำมาเนาะผู้มีประสบการณ์อาจารย์ที่แนะนำมานะคะ ทุกคนเนาะเราก็พยายามระบบบอกว่ามันจะได้เพิ่มค่าการมองเห็นให้เราแบบนี้จ้ะเราก็จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆนะคะ ทุกคนเนาะมาทักทายกันนะคะรวยยังไม่ปังนะคะเนาะ แต่เมื่อวานก็ดีใจมากๆนะคะ น้องสมจิตระบบประมวลเนาะขึ้นประมวลให้แล้วจ้ะที่ตำบลบางเมียงก็ช่วยลูกสาวคนเล็ก ตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ทุกคนเนาะตรงนั้นนะจ้ะยายเลยก็จะพับผ้าอยู่ตรงนั้นนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนเนาะถ้าไม่รีบดูแล เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปนะคะ ทุกคนเนาะ เปลี่ยนไปแล้วเราจะลำบากนะคะ ทุกคนเนาะการที่ว่าเกิดเราเปลี่ยนไปอภัยด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างเนาะยายลอยอาจจะไม่ได้รู้นะคะ เพราะว่าการศึกษามีน้อยอาจารย์เนาะประมวลที่ว่า เรามีรายได้อาจารย์เนาะเมื่อก่อนเราก็ รายได้เราเนาะกว่าจะเห็นแต่ละครั้งแต่ละทีอาจารย์ก็เห็นอันไหนที่มันดีนะคะ ทุกคนเราก็พยายามเอามาพัฒนาในช่องของเราเนาะให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ทุกคนในวันที่ว่าจะ ในเดือนสุดท้ายของปี 66 เนาะก็ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านนะคะกันนะคะ ทานข้าวหรือยังคะน้องสมจิตเนาะ ตอนนี้กทมของเราเนาะก็รู้สึกว่าอากาศเย็นแล้วนะคะเนาะตอนนี้จ้ะแล้วก็ดูแลสุขเราก็จะสนุกสนานไปด้วยกันนะคะ ทุกคนทำงานนี้เราต้องมีเพื่อนเนาะเดินทางร่วมกันไปนะคะ ทุกคนเนาะจะดุเนาะเจ้าของดูแลระบบนะคะยายเลยก็จะพยายามเนาะ จะพยายามทำตามระบบที่ระบบบอกมานะคะบางสิ่งบางอย่างก็กั้นบอกว่าขอบคุณก็ได้จ้ะ ขอบคุณค่ะเนาะมันจะได้ง่ายนะคะ ขอบคุณค่ะ กำลังใจเนาะก็ไปเรียนรู้กับเพื่อนเราห้องเพื่อนเราแต่ละห้องนะคะ แต่ละห้องเพื่อนก็ให้ความรู้คนละแบบละอย่างเนาะแล้วก็ กลัวมันผิดกฎผิดเกณฑ์อะจ้ะเราทำให้ผิดกฎผิดเกณฑ์มันสบายใจเราเนาะถึงแม้ว่าเราจะได้เหรียญน้อยเซนน้อยนะคะ ทุกคนมันก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วเนาะ ยายรวยก็ดีใจมากๆอะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ น้องสาวเนาะน้องสาวอยู่ที่กันไปก่อน กำลังใจที่ดีนะคะ น้องสมจิตเนาะก็ดีดีมากๆอะจ้ะถ้าวันไหนลานะคะ น้องสมจิตเนาะโปรไฟล์ก็ไม่เห็นดวงตาก็ไม่เห็นนะจ๊ะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพื่อนก็มีน้องสมจิตเนี่ยจ้ะมาครั้งแรกภาพกันไปนะคะ น้องสมจิตเนาะสำหรับยายรวยก็คิดว่าวันนี้คออาจจะแห้งๆนะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปจัดการแล้วเนาะมีกำลังใจเนาะเราลงคลิปไปมีเพื่อนเข้ามาคอมเมนต์เราเราก็ดีใจนะคะ เราทำคลิปไปแล้วก็เจ้ามากเนาะอันไหนที่เราทำไม่ได้เราก็ไม่ทำนะคะ ทุกคนเนาะเราก็ พยายามสร้างตัวตนของเราขึ้นมาให้ได้เนาะ อย่าเลยจะพยายามอะจ้ะพยายามให้มันถึงจุดหมายปลายทางให้ได้นะคะ ทุกคนเนาะไม่ท้อไม่ถอยกันนะคะ เพราะว่าเราเดินมาไกลมากพอลูกสาวสองคนนะคะ ทุกคนต้องไปอยู่กับทั้งสองคนเนาะตรงนี้ที่ตำบลบางแก้วก็มาเลี้ยงหลานนะคะ ทุกคนเนาะให้น้องสมจิตก่อน ง่ายๆ นะคะ น้องสมจิตเนาะ กั้นง่ายๆ เฮาก็กั้นไปก่อน กำลังใจที่ดีนะคะ น้องสมจิตเนาะ ก็ดี ดีมากๆ อะจ้ะ ถ้าวันไหนเรื่องเข้ามาช้าจริงๆ อะ วันเนี้ยยายเลยก็จะพูดไปเรื่อยๆ นะคะ ทุกคนเนาะ ยายเลยก็เอา <coughs> อะไรอะ ตัวตนของยายเลยเนี่ยเนาะ มาพูดเนาะ วันนี้ก็จะได้เอาอะจ้ะ คุณเสี่ยมต่อ อย่าเพิ่งเข้ามาสิคะ คุณเสี่ยมต่อเนาะ ส่งเพื่อนมาให้ก่อนนะจ๊ะ ระบบแพลตฟอร์มเฟซบุ๊ก เรามีกำลังใจเนาะ เราลงคลิปไปมีเพื่อนเข้ามาคอมเมนต์เรา เราก็ดีใจนะคะ เราทำคลิปไปแล้วก็เจ้าเราก็กั้นบอกว่าขอบคุณก็ได้จ้ะ ขอบคุณ